ครับ วันที่สองเมษา ครับดอกไม้ บานหลายมือแล้วแหละ จนสิเหี่ยว สวยงาม ดอกไม้หลังบ้าน โอ้ย งามขนาด กรับดอกไม้หลังบ้าน สวยงามจนว่า เงาเงาเพเล่ ค่ะ เป็นหัวค่ะ มาสุปี ปลูกเที่ยเดียวได้ตลอดสิ มีดอกสเนอร์ดอก ก็สวยงาม ค่ะ สเนอร์ดรอปหิมะหยดตัวสั่น อันนี้หลุมหมากละมา ระบาระเบ้อว่าซั่น สิคือบอนบอนบอนสมบ้านนี่ข้อยว่า อันนั้นแปลงสตรอเบอรี่ อันนี้บ้านพักข่อย หิมะ ละลายว่าซั่นหมดอยู่